สวัสดีครับ ผมนายปฏิพัฒน์ รักประชา
ผมนายชัยนนท์ ของทิพย์
พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย วันนี้พวกเรามีเมนูมานำเสนอ เป็นอะไร ไปดูกันเลย น้ำมันนิดหน่อย
หน่อยนึง
เออ
ใส่เครื่องพริกแกง ใส่หมูบดนะครับ
ใส่หมู ใส่หมู
ใส่น้ำ คน คน ใส่มะเขือเทศลงไป เกลือ น้ำตาล น่าอร่อย นี่นะครับ หอมป้อม นี่นะครับ ผักชี นี่ครับ เรามาชิมกันเลย อร่อยมากเลยครับ เป็นไงบ้างครับ กับเมนูของพวกเราในวันนี้ สามารถติดชมได้ใต้คลิปเลยครับ
ครับ